ครับผมถัดมามาดูส่วนประกอบของมิกเซอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Midas นะครับ 32 ก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะครับมอนิเตอร์นะครับปุ่มที่เราสามารถปรับได้นะครับก็จะมีในส่วนของ มอนิเตอร์นะครับ config gate dynamic EQ นะครับ bus send assign นะครับ main bus แล้วก็ fader layer ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ fader นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ระบุนะครับว่า Channel ที่เราใช้เนี่ยเป็นในส่วนของไมค์นะครับ หรือเสียง Audio ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ fader ด้านล่างนะครับโอเคซึ่ง fader ด้านล่างนะครับ หรือแต่ละ Channel เนี่ยเราสามารถเลือกการควบคุมนะครับโดยใช้ปุ่มเดียวกันทั้งหมดได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการปรับที่ตัว Channel 1 นะครับ เรากดที่ select ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปรับค่า EQ ค่าต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ ไปปรับค่าที่ Channel 6 เรากดที่ select 6 ตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็มาปรับด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีในการปรับแต่ละอันนะครับ